นักกีฬาเปตองเยาวชนของไทยนะคะในโลกนี้ไม่เป็นรองใครทีเดียว ล่าสุดคว้าเหรียญทองแดงที่สองในศึกชิงแชมป์โลก และ รายการนี้นะคะน่าเสียดายที่ในรอบที่ผ่านมานั้นไทยแพ้ฝรั่งเศสไปอย่างสนุกค่ะ เปตองประเภททีมเยาวชนและทีมหญิงชิงแชมป์โลกครั้งที่ สิบห้า นะคะแข่งขันที่อาคารชาญชัยอะคาเดียมมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีประเภททีมเยาวชนในรอบรองชนะเลิศค่ะทีมไทยหนึ่งนำโดยโอทิติพงษ์ภาโสมเจ้าของเหรียญทองชูตติ้งเยาวชนโลกเจอทีมฝรั่งเศสนะคะโดยทีมไทยซึ่งแพ้ฝรั่งเศสไปอย่างสนุก แปดต่อสิบสาม คะแนนนั้นก็คว้าได้เพียงแค่เหรียญทองแดง ส่วนฝรั่งเศสค่ะเข้ารอบชิงเหรียญทองไปพบมาดากัสการ์ในรอบชิงชนะเลิศนะคะโดยที่มาดากัสการ์นั้นชนะลาวมา สิบสามต่อเจ็ด ค่ะมาดากัสการ์พวกเขาได้ลุ้นคว้าเหรียญทองที่สองในรายการเยาวชนโลกครั้งนี้ด้วยนะคะเนื่องจากเมื่อวานนี้มาดากัสการ์ก็เพิ่งคว้าแชมป์ในประเภทชูตติ้งเยาวชน วันพรุ่งนี้ค่ะจะพักการแข่งขันหนึ่งวันนะคะก่อนจะกลับมาแข่งขันในประเภททีมหญิงและชูตติ้งหญิงชิงแชมป์โลกในวันพฤหัสบดีนี้ค่ะ